ครึ่ง คนละครึ่ง คนละครึ่ง ทะเลคนละครึ่ง กับงาน ยกทัพมหาสมุทรทะเลออนทัวร์บุกปลาปาก ณ ลานถนนข้างเทศบาล วันที่ เก้าถึงสิบ ธันวาคมนี้ สอง วันเท่านั้น ที่สุดแห่งอาหารทะเลสด feel ตลาดนัด และสินค้าอาหารสำเร็จรูปต่างๆ วันที่ เก้าถึงสิบ ธันวาคมนี้ ณ ลานถนนข้างเทศบาล ที่ตลาดรับคนละครึ่ง plus ด้วยนะครับ เริ่มขายในเวลาเที่ยงถึง สอง ทุ่ม โปรเด็ดมากมายภายในงาน พิเศษสุดๆ หอยแมลงภู่ ห้า โล หนึ่งร้อย บาท หอยแมลงภู่ ห้า โล หนึ่งร้อย บาท ได้ยินไม่ผิด หอยแมลงภู่ ห้า โล หนึ่งร้อย บาท หอยแครงขลุ่ย สอง กิโล หนึ่งร้อย บาท หอยขมิ้น สาม กิโล หนึ่งร้อย บาท หอยแครงมาเล โลละ เก้าสิบเก้า บาท หอยนางรม ชุดละ แปดสิบห้า บาท หมึกเริ่มต้นโลละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท กุ้งก้ามกราม เริ่มต้นโลละ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท กั้งเริ่มต้น สาม กิโล หนึ่งร้อย บาท ที่ตลาดรับคนละครึ่ง plus ด้วยนะครับ แล้วพบกันกับงานยกทัพมหาสมุทรทะเลออนทัวร์ ณ ลานถนนข้างเทศบาล วันที่ เก้าถึงสิบ ธันวาคมนี้